สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัด Lampang กรมส่งเสริมการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม หมู่ สิบสอง ตำบลบ่อแฮ้ว อำเภอเมือง Lampang จังหวัด Lampang บริหารงานโดยนายสมชายเด็ดขาด ผู้อำนวยการสำนักงานสกรประจำจังหวัด Lampang นายสมชายฟองศักดิ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานสกรประจำจังหวัด Lampang มีสถานศึกษาในสังกัด สิบสี่ แห่ง ประกอบด้วย สกรระดับอำเภอ สิบสาม แห่ง และศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา Lampang โดยมีวิสัยทัศน์ ประชาชนได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างทั่วถึง เท่าเทียม และเป็นธรรม มีสมรรถนะที่จำเป็นต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคใหม่ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาในสังกัด สำนักงานสกรประจำจังหวัด Lampang ได้ดำเนินการส่งเสริมการเรียนรู้ตามภารกิจมาตรา หก ของพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใน สาม รูปแบบ ได้แก่การเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ การเรียนรู้ตลอดชีวิต สกรระดับอำเภอ สิบสาม แห่ง จัดกิจกรรมส่งเสริม การกระตุ้นให้บุคคลเรียนรู้ทุกประเภท โดยมีห้องสมุดประชาชนอำเภอ สิบสาม แห่ง และห้องสมุดประชาชนจังหวัด หนึ่ง แห่ง สกรระดับตำบล หนึ่งร้อย แห่ง และศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา Lampang ที่จัดการศึกษาตลอดชีวิต ในรูปแบบที่หลากหลาย ทั้งในและนอกพื้นที่ห้องสมุด ครอบคลุมพื้นที่ สิบสาม อำเภอ มีการออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อกระตุ้นให้บุคคล เกิดการใฝ่หาความรู้ เกิดนิสัยรักการอ่าน มีทักษะชีวิต นำความรู้ไปแก้ไขปัญหาได้ การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง สกรระดับอำเภอ สิบสาม แห่ง โดยมีสกรระดับตำบล หนึ่งร้อย แห่ง เป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง ได้แก่ การเรียนรู้เพื่อพัฒนาอาชีพ ทักษะชีวิต สังคมชุมชน การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีผู้รับบริการ คือประชาชนในเขตพื้นที่ สิบสาม อำเภอ ซึ่งเป็นการเรียนรู้ตามความถนัดและความสนใจของตนเอง โดยมีกลุ่มอาชีพต่างๆ การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ สกรระดับอำเภอ สิบสาม แห่ง จัดการเรียนรู้ให้แก่ผู้ที่อยู่ในวัยเรียนแต่ไม่ได้รับการศึกษา หรือผู้ซึ่งพ้นวัยที่จะศึกษาในสถานศึกษา หรืออยู่ในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดาร และดำเนินการจัดการศึกษาให้กับกลุ่มเป้าหมายพิเศษ ให้ได้รับโอกาสเข้าถึงการศึกษา ตามที่กระทรวงศึกษาธิการได้ให้ความสำคัญกับกลุ่มเป้าหมายพิเศษ ให้ได้รับบริการทางการศึกษา ให้กับคนพิการ ทหารเกณฑ์ ผู้ต้องขัง และผู้สูงอายุ เพื่อให้ได้รับการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยจัดกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning พัฒนาทักษะด้านคอมพิวเตอร์ และทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การประเมินผล เพื่อให้ได้รับคุณวุฒิทางการศึกษา และมีวิธีการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย ที่มีความแตกต่างกันได้อย่างเหมาะสมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัด Lampang และสถานศึกษาในสังกัด มีผลการดำเนินงาน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา นโยบายลดภาระนักเรียนและผู้ปกครองดังนี้ นโยบายที่ หนึ่ง ลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา หนึ่งจุดหนึ่ง พัฒนาวิธีการประเมินวิทยาฐานะครู และบุคลากรทางการศึกษา ลดขั้นตอนมุ่งผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนเป็นสำคัญการสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการประเมินวิทยาฐานะครู และบุคลากรทางการศึกษา ว พี เอ สกรประจำจังหวัดลำปาง ได้ดำเนินการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตามหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินตำแหน่ง และวิทยาฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตามข้อตกลงในการพัฒนางาน อีกทั้งยังสนับสนุนส่งเสริมให้ผู้บริหารและข้าราชการครูเข้าสู่ระบบประเมินวิทยาฐานะดิจิทัล ดี พี เอ เป็นประจำทุกปี จำนวน สี่สิบสี่ ราย โดยแบ่งตามวิทยาฐานะได้ ดังนี้ ไม่มีวิทยาฐานะ ยี่สิบเจ็ด ราย ชำนาญการ เจ็ด ราย และชำนาญการพิเศษ สิบ ราย ทั้งนี้ได้ดำเนินการยื่นประเมินวิทยาฐานะผ่านระบบประเมินวิทยาฐานะดิจิทัล ดี พี เอ จำนวน เก้า ราย โดยมีผลดังนี้ หนึ่ง รอดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติโดยส่วนราชการ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ หก ราย สอง ดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติเสร็จสิ้น และอยู่ระหว่างประเมินวิทยาฐานะ สาม ราย หนึ่งจุดสอง การใช้ระบบการย้ายข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาผ่านระบบ Electronic Teacher Rotation System ที อาร์ เอส สกรประจำจังหวัดลำปางได้ใช้งานระบบย้ายข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ โดยได้ดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติและอนุมัติการย้ายให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาแล้วจำนวน ห้า ราย หนึ่งจุดสาม พัฒนาและต่อยอดแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษาให้เห็นผลเป็นรูปธรรม สกรประจำจังหวัดลำปาง ได้สำรวจสภาพหนี้สินของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยมีบุคลากรที่เหลือเงินเดือนไม่ถึงร้อยละสามสิบ จำนวนหนึ่งราย โดยให้เข้าร่วมการอบรมพัฒนาคุณภาพชีวิตด้านสุขภาพกาย สุขภาพจิต และสุขภาพทางการเงิน บุคลากร กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมอเล็กซานเดอร์กรุงเทพมหานคร หนึ่งจุดสี่ จัดหาอุปกรณ์การสอนและสวัสดิการให้เพียงพอและเหมาะสม เพื่อส่งเสริมให้มีการจัดการเรียนรู้ และพัฒนาศักยภาพผู้เรียนอย่างมีคุณภาพ สถานศึกษาในสังกัด สำรวจความต้องการด้านโทรคมนาคมพื้นฐาน ในพื้นที่ขาดแคลนหรือบริการไม่ทั่วถึง เพื่อประโยชน์สาธารณะ ในเขตพื้นที่สสช สำหรับติดตั้งศูนย์คอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต โดยส่งข้อมูลให้กับสำนักงานกสทชเพื่ออำนวยความสะดวกในด้านอินเทอร์เน็ต นอกจากนี้สกรประจำจังหวัดลำปาง ให้สถานศึกษาสำรวจความต้องการในการเตรียมความพร้อม สำหรับการให้บริการ อาทิสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้พิการ การพิจารณาทุนการศึกษาโครงการเด็กสภาวะยากลำบากในเขตพื้นที่สูงภาคเหนือ รวมถึงความต้องการครุภัณฑ์คอมพิวเตอร์ หนึ่งจุดห้า ดำเนินการยกเลิกครูเวรอย่างเป็นรูปธรรมและต่อเนื่อง ชีวิตและความปลอดภัยของครูสำคัญกว่าทรัพย์สิน ครูมีเวลาจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ สกรประจำจังหวัดลำปาง ได้ดำเนินการสั่งการให้สถานศึกษาทุกแห่งยกเลิกครูเวร โดยมีนโยบายให้ใช้ระบบเทคโนโลยีกล้องวงจรปิดเพื่อช่วยรักษาและเฝ้าระวังความปลอดภัยจากการถูกโจรกรรม การทำร้าย การทำลายทรัพย์สินของสถานศึกษาจำนวน สิบสี่ แห่ง เพื่อให้ครูมีเวลาจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ หนึ่งจุดหก จัดหานักการภารโรงเพื่อช่วยลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา และช่วยรักษาความปลอดภัย สกรประจำจังหวัดลำปาง มีนโยบายให้ใช้ระบบเทคโนโลยีกล้องวงจรปิด เพื่อช่วยรักษาและเฝ้าระวังความปลอดภัย หนึ่งจุดเจ็ด ปรับลดภาระงานที่ไม่จำเป็นหรือซ้ำซ้อน สกรประจำจังหวัดลำปาง มีการจัดทำปฏิทินการดำเนินงาน ผ่าน Google Calendar เพื่อให้สามารถกำหนดเวลาการประชุม กำหนดการจัดโครงการและกิจกรรม ได้อย่างรวดเร็ว และไม่เกิดกิจกรรมหรือโครงการที่ทับซ้อนกัน ลดภาระงานที่ไม่จำเป็นและซับซ้อน หนึ่งจุดแปด แก้ปัญหาการขาดแคลนครูและบุคลากรทางการศึกษา สกรประจำจังหวัด Lampang ได้ดำเนินการขอรับการจัดสรรตำแหน่งไปยังกรมส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อทดแทนตำแหน่งที่ยังขาดแคลนและว่างลงจากการเกษียณอายุราชการและการลาออกจำนวน เจ็ด อัตรา ครูศูนย์การเรียนรู้ สาม อัตรา นักวิชาการพัสดุ หนึ่ง อัตรา พนักงานขับรถ หนึ่ง อัตรา คนสวน หนึ่ง อัตรา และนักทรัพยากรบุคคล หนึ่ง อัตรา โดยมีการบริหารจัดการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ที่ยังขาดแคลนครูผู้สอน โดยการให้ครูอาสาสมัครเป็นผู้จัดการเรียนการสอน จนกว่าจะได้รับจัดสรรตำแหน่งจากกรมส่งเสริมการเรียนรู้ สอง นโยบายลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง สองจุดหนึ่ง เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime เรียนฟรีมีงานทำ ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง มีระบบหรือแพลตฟอร์มการเรียนรู้โดยผู้เรียนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย เพื่อสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา และส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต สกรประจำจังหวัด Lampang ได้ส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษาพัฒนาแอปพลิเคชัน เพื่อการเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์สำหรับสถานศึกษาในสังกัด สิบสี่ แห่ง ห้องสมุดประชาชน สิบสี่ แห่ง และสกรระดับตำบล หนึ่งร้อย แห่ง สถานศึกษาในสังกัดได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยใช้ Google Classroom ห้องเรียนเสมือนจริง Metaverse การจัดทำคลิปการสอนผ่านช่องคิดเป็น Channel อีบุ๊กออนไลน์ เงา of Learning Application วังเหนือ DOLE Application คาตูกาแคมป์ Turn Information ออนไลน์แพลตฟอร์มการเรียนรู้แม่พริกโมเดล สร้างโมเดลการเรียนรู้โดย Google Site การจัดทำคลิปการสอน และสถานศึกษาทุกแห่ง มีการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการเรียนการสอนผ่านทาง Facebook Live เพื่อให้นักเรียนนักศึกษา และประชาชนทั่วไป สามารถเข้าถึงการเรียนรู้ เรียนทุกที่รู้ทุกเวลา และอ่านได้ทุกที่เข้าถึงได้ทุกคน สกรประจำจังหวัด Lampang ได้มีการส่งเสริมการพัฒนาบุคลากร การอบรมเชิงปฏิบัติการ การใช้ เอ ไอ เพื่อสนับสนุนงานด้านการศึกษาเมื่อวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา โดยสถานศึกษาได้มีการขยายผลการเรียนรู้ในด้าน เอ ไอ ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้แก่บุคลากร ในแต่ละสกรระดับอำเภอเพื่อใช้ เอ ไอ ในสร้างเนื้อหา และจัดการการเรียนรู้ได้ สองจุดสอง ช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่หลุดระบบการศึกษา Zero Dropout ให้มีโอกาสได้รับการศึกษาทั้งในระบบนอกระบบและตามอัธยาศัย สกรประจำจังหวัด Lampang ดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ในเรื่องช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่หลุดออกจากระบบการศึกษา ให้มีโอกาสได้รับการศึกษาต่อ ตามจุดเน้นของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ล็อกเป้าเฝ้าฟื้นฟู ช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่หลุดออกจากระบบการศึกษา รวมถึงเด็กตกหล่นให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา ซึ่งจังหวัด Lampang มีเด็กและเยาวชนที่หลุดออกจากระบบอายุ หกถึงสิบแปด ปี จำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม คน โดยสรุปข้อมูลได้ดังนี้ พบตัวตนจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด คน ไม่พบตัวตนจำนวน เก้าร้อยยี่สิบสอง คน กำลังศึกษาอยู่จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คน สกร สี่สิบเจ็ด คน สพท เก้าสิบห้า คน เอกชน สอง คน อาชีวะ สอง คน อปท หนึ่ง คน เคยได้รับการศึกษาปัจจุบัน ไม่ได้รับการศึกษา จำนวน ยี่สิบเจ็ด คน ไม่เคยได้รับการศึกษาเลย จำนวน สิบเจ็ด คน ไม่พบตัวตนจำนวน เก้าร้อยยี่สิบสอง คน โดยทางสำนักงานสกรประจำจังหวัด Lampang ได้มีการใช้แพลตฟอร์มของทางกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ในการดำเนินงาน การติดตามและช่วยเหลือ จึงได้มีการปรับปรุงข้อมูลโดยใช้บุรีรัมย์โมเดล เพื่อดำเนินการช่วยเหลือทางการศึกษาต่อไป สองจุดสาม จัดให้มีโรงเรียนคุณภาพอย่างน้อย หนึ่ง โรงเรียนต่อ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง สกรระดับตำบลคุณภาพ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ได้มีนโยบายในการพัฒนาศักยภาพสกรระดับตำบล สู่ห้องเรียนคุณภาพ มีการกำหนดแนวทางการพัฒนาตามมาตรฐาน สกรระดับตำบลสี่ด้าน และเกณฑ์การประเมินสกรต้นแบบ ห้า ดี Premium Plus โดยให้สกรระดับอำเภอพัฒนา สกรระดับตำบล ตามมาตรฐานและเกณฑ์การประเมินสกรระดับตำบล ต้นแบบ ห้า ดี Premium Plus โดยให้เป็น หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง สกรระดับตำบลคุณภาพ สองจุดสี่ พัฒนาระบบการแนะแนวการเรียนโคชชิ่งและเป้าหมายชีวิตให้เป็นรูปธรรม ส่งเสริมการคิดอย่างสร้างสรรค์และมีเหตุผล สกรประจำจังหวัดลำปาง มีการพัฒนาระบบแนะแนวการเรียนและการแนะแนวเป้าหมายชีวิต ให้คำปรึกษาและการดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้แก่ครู และได้มีการสำรวจครูที่ยังไม่ผ่านการอบรม เพื่อเป็นข้อมูลในการดำเนินงานต่อไป อีกทั้งส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาผู้เรียนพหุปัญญา ตามความถนัดและความสนใจของผู้เรียนรายบุคคล เพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน สถานศึกษาในสังกัดดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนตามกรอบการการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม มีสติปัญญามีคุณภาพชีวิตที่ดี มีศักยภาพในการศึกษาต่อ การประกอบอาชีพและการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง สอดคล้องกับทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตามความถนัดและความสนใจของผู้เรียน สองจุดห้า พัฒนาระบบการศึกษาที่ยืดหยุ่น ตอบโจทย์ศักยภาพผู้เรียน โดยมีระบบวัดผลรับรอง มาตรฐานวิชาชีพ ผู้เรียนสามารถเรียนเพิ่มเพื่อรับประกาศนียบัตรในการประกอบอาชีพ และมีระบบวัดผลเทียบระดับการศึกษา การประเมินผลการศึกษา ผ่านธนาคารหน่วยกิต Credit Bank สถานศึกษามีหลักสูตรที่ตอบสนองต่อความถนัดและความสนใจของผู้เรียน สกรประจำจังหวัดลำปาง ได้ร่วมประชุมวางแผนการดำเนินงานและจัดทำแผนเชิงบูรณาการ เพื่อขับเคลื่อนระบบธนาคารหน่วยกิตระดับจังหวัด โดยรูปแบบหลักสูตรจำแนกเป็นสี่กลุ่มอาชีพ สอดคล้องกับมิติของกลุ่มอาชีพตามธนาคารหน่วยกิต เพื่อจัดทำฐานข้อมูล Big Data ของสกส สำหรับสกรประจำจังหวัดลำปาง อยู่ในกลุ่มที่สอง รูปแบบที่สอง การเก็บหน่วยกิตสะสมระบบธนาคารหน่วยกิตแบบไม่มีชั้นเรียน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และนำส่งข้อมูลหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่สามารถเทียบโอนหน่วยกิตเข้าสู่ระบบระบบธนาคารหน่วยกิตจำนวน สี่สิบสอง รายวิชา ที่เกี่ยวข้องกับการประกอบอาชีพ ระดับประถมศึกษา ม.ต้น และม.ปลาย สำหรับข้อมูลหลักสูตรต่อเนื่องที่สามารถเชื่อมโยงในระบบธนาคารหน่วยกิตได้ ยังไม่มีการดำเนินการ ทั้งนี้สำนักงานสกรประจำจังหวัดลำปาง อยู่ในระหว่างการดำเนินการทบทวนหลักสูตร รวมกับสถานศึกษาในสังกัด การส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้เรียนที่มีความสามารถเป็นเลิศ หรือมีความรู้ประสบการณ์หรือสมรรถนะได้รับการเทียบระดับการศึกษา สถานศึกษาได้รับการเทียบระดับการศึกษา ซึ่งดำเนินการการประเมิน สอง มิติ คือมิติความรู้ความคิด และมิติประสบการณ์ ในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดำเนินการประเมินเทียบระดับการศึกษาครั้งที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด มีผู้สมัครขอรับการประเมินเทียบระดับจำนวน สิบเอ็ด คน แยกเป็นระดับม.ต้น สอง คน และระดับม.ปลาย เก้า คน สองจุดหก พัฒนาทักษะที่ใช้ประโยชน์ได้ในชีวิตจริงของผู้เรียน มีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำ Learn to Earn สกรประจำจังหวัด Lampang ได้ดำเนินการจัดโครงการพัฒนาบุคลากรเพื่อพัฒนาอาชีพ และออกแบบผลิตภัณฑ์เพื่อการสร้างอาชีพ สร้างรายได้ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้ผู้เข้าร่วมนำความรู้ไปถ่ายทอดให้กับผู้เรียนและผู้รับบริการ ในการสร้างอาชีพ สร้างรายได้ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และได้มีการกำกับติดตามให้สถานศึกษาในการอบรมอาชีพเสริมในชุมชน เพื่อการเสริมสร้างทักษะใหม่ New Skill เพิ่มสมรรถนะ Up Skill และทบทวนทักษะ Reskill ในรูปแบบกลุ่มสนใจและชั้นเรียนวิชาชีพ โดยมีผู้เข้ารับการอบรมทั้งหมด สี่พันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คน ผู้เรียนที่ได้รับการพัฒนาด้านการสร้างทักษะอาชีพ และมีรายได้ระหว่างเรียนจำนวน หนึ่งพันเก้าสิบสาม คน และผู้เรียนที่ได้รับการพัฒนาด้านการสร้างทักษะอาชีพ เรียนจบแล้วมีงานทำหรือประกอบอาชีพได้ สี่ร้อยห้าสิบสาม คน สองจุดแปด ส่งเสริมให้มีกระบวนการสร้างความปลอดภัยให้กับผู้เรียน สกรประจำจังหวัด Lampang ได้ดำเนินการเกี่ยวกับการวางแผนความปลอดภัยของสถานศึกษา เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับบุคลากรในองค์กร ในการกำกับติดตามให้สถานศึกษาในกำกับทุกแห่ง ดำเนินการโครงการความปลอดภัยสถานศึกษา เอ็ม โอ อี Safety Center เพื่อเสริมสร้างความปลอดภัยให้นักเรียน นักศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษา สถานศึกษาในสังกัด ได้ดำเนินกิจกรรม โดยได้ดำเนินการตามมาตรการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข และมาตรการด้านความปลอดภัยจากสถานการณ์ต่างๆ อาทิการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ ภัยคุกคามสุขภาพในเด็กและเยาวชน การป้องกันการแพร่ระบาดของบุหรี่ไฟฟ้า เป็นต้น สองจุดเก้า สร้างโอกาสให้คนทุกช่วงวัย เข้าถึงการศึกษาและการฝึกอบรมอย่างเท่าเทียม และมีคุณภาพตั้งแต่การศึกษาปฐมวัยจนถึงการศึกษาตลอดชีวิต พร้อมการพัฒนาทักษะคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี การอ่านการคิดวิเคราะห์อย่างมีเหตุผล และทักษะอาชีพที่จำเป็นแห่งอนาคต Future Skill และการเตรียมความพร้อมเพื่อการประเมินสมรรถนะนักเรียน มาตรฐานสากล พี ไอ เอส เอ สกรประจำจังหวัด Lampang มีการส่งเสริมและสนับสนุนให้สถานศึกษาจัดการเรียนรู้ตามมาตรา หก ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับให้กับผู้เรียนและประชาชนทั่วไปอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม ไม่ว่าจะเป็นการจัดการศึกษาหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และหลักสูตรส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองจุดหนึ่งศูนย์ นำเทคโนโลยีที่ทันสมัย และเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ มาช่วยในการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาทักษะดิจิทัล และการพัฒนาทักษะภาษาต่างประเทศ สกรประจำจังหวัด Lampang มีการจัดอบรมพัฒนาครูการสร้างระบบงาน โดยใช้ เอ ไอ เพื่อให้ครูนำ เอ ไอ ไปใช้ในการออกแบบเครื่องมือ สื่อที่ช่วยในการจัดการเรียนการสอนให้กับผู้เรียน ซึ่งสถานศึกษาที่นำเทคโนโลยีที่ทันสมัย และเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ มาช่วยในการจัดการเรียนรู้จำนวน สิบสี่ แห่ง รวมจำนวนผู้เรียนทั้งหมด หกพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด คน สองจุดหนึ่งหนึ่ง ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความสุขและนโยบาย สุขหาดีมีความสุข สกรประจำจังหวัด Lampang ได้ออกแบบการประเมินมาตรฐาน สุขาดีมีความสุข และสถานศึกษาในสังกัดได้ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินมาตรฐาน สุขาดีมีความสุขเพื่อให้มีมาตรฐานถูกต้องตรงตามเกณฑ์การประเมิน และมีการกำกับติดตามเพื่อให้ครูและนักศึกษาได้ใช้ห้องน้ำที่สะอาดถูกสุขลักษณะช่วยเสริมสร้างความปลอดภัยต่อสุขอนามัยที่ดีสำนักงานสกรประจำจังหวัด Lampang และสถานศึกษาในสังกัดร่วมจับมือไว้แล้วไปด้วยกันดำเนินการตามจุดเน้นการดำเนินงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้และนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเรียนดีมีคุณธรรมในการจัดการศึกษาในรูปแบบที่หลากหลายเพื่อให้ทุกกลุ่มเข้าถึงการศึกษาทุกช่วงวัยให้มีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ส่งเสริมให้ประชาชนได้เรียนรู้ทุกที่ทุกเวลาต่อเนื่องตลอดชีวิตยังไม่มีที่สิ้นสุดต่อไป